ครับก็ขอกราบสวัสดียามเช้าๆนะฮะ เช้านี้ก็อยู่กับนนัทฮิวโบรหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ
ไม่ไม่อยู่
มาดูจันชูทำกับข้าวครับ ในไอไอไออันนั้นเมื่อคืนเหรอ
ครับฝากช่องนัดเอโปรด้วยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
<laughs> ยังพี่ยัง ไอ้นั่นล่ะไอแตงเมื่อคืนล่ะ แตง
แตงตลกเลย
ไอแตงดอกเล็ดอะ
แตงกระไร
<laughs>
กินกินไปแล้ว
นี่จะทำอะไรนะผัดทอด
ทำอะไรกิน
หุงตุนต้มนึ่ง
อันนี้ ผัดได้ไหมผักเนี่ย
<laughs> ได้พี่ผัดได้ผมก็กินได้
เนาะ
ครับ
ขี้เกียจทำอย่างอื่น
กินได้หมดเลย
เหนื่อย ทำให้จะได้กินไปก่อน
ผมผมทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ยผมถือกล้องผมเป็นอยู่ <laughs>
เปิดไฟ
เอาไปเปิดทำไม
มืด
โอ้
ไฟสว่าง
โอ้เมื่อคืน เมื่อคืนแปลกจน หิวข้าวก่อนอื่นเลย ไม่หิวใบนะเนี่ยจะตบมัน
อยู่ก็กินเลย กินอ้วก นกเปล่าที่น้ำ
คือหิวใบมับ เปล็ด ตีเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนนโมตนะดีได้เรื่องเลยเปิ้ลเงือบมาอยู่ไหม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละลายเดี๋ยวพี่มันร้อน
เออ
เอาวางไว้ไกลๆอยู่ ไม่ได้ใกล้หรอก
ไงอ่ะ
นี่ครับวิธีบังลมของปลาเราครับ
ที่ท่านที่ชู
ฮะ
นี่เอากันชน
เสร็จแล้วเหรอ
ปูไปใส่ก่อนนะ
เสร็จแล้วนะ
เนี่ยไม่ต้องไม่เอากันชนของคุณปูไปใส่
มันมันมันต้องมีไอ้นั้นข้างล่างด้วยมันจะสวยอะไรเขาเรียกอะไรชายอ่ะ
ชายชายเยอะแยะอะไรเต็มบ้านเลย
ใส่ยาวๆเหมือนของพี่ปิ๊กอ่ะ เท่
ไม่เท่หรอก มันขับยากอย่างนี้แหละเรามุดได้ทุกที่
เออของผมก็เหมือนกัน ผมมุดได้ทุกที่เหมือนกัน
ถอดออกก็หมดได้
อืม ของผมถอดออกไฟหายเลยดิถ้าถอด
ยังไม่เดินออกจากตรงนี้
ยัง
เกะกะอีก
แก๊สไหมฮะ
แค่เองจะทำอะไร พี่ทำนะ ขี้เกียจทำแล้วพี่
ต้มข้าวต้ม พอหุงข้าวเสร็จก็เลยตักข้าวต้มกิน
พี่ไม่เอากอต้มเลย
มันเป็นโจ๊กมันไม่ได้นาน
นานๆจะได้โจ๊ก
นี่ ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นด้วยนะโจ๊ก
อืม เล่นแต่ดัมมี่
อืม <laughs>
ตายนี่
โอ้ คืนกินซอยจุเอง
ท้องเสีย
ว่าเอื้อนเลย กินเยอะจริงเลย
ผมกินไม่เป็นเลยแบบนั้น ไอเนื้อเนื้อเนื้อหมูอ่ะถ้าเนื้อวัวไม่นะอู้มัดเลย <laughs> ถ้าแบบตีใหม่ๆแล้วเนื้อมันยัง อันนี้เนื้อเต้นอยู่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่กินไปอร่อยนะแบบนั้น
อืม อร่อย
เหมือนอื่นตีวัวแล้วเรา ไปเป็นเลี้ยวมาจิ้มอ่ะ สัตว์จะเลาะเวีย กำลังดิ้นเลย กินไปกรุบๆนะ ผัดน้ำมันไหมพี่ เนี่ย
ในเนื้ออยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้แล้วเออนี่นี่นี่
โอ้ยแช่เย็นเนาะ อ๋อ
ทง ทงเอ้ย
ดูแลมันหน่อย
รึงไงเด้อย่างนี้ เดี๋ยวดูทอดทงครับ แข็งแล้วมั้งครับ
ปกติมันตื่นตอนเช้าเลย
ทงอยู่ไหม ทอดทงเลยทำไมมันตื่นสายแต่ว่าวันนี้ เฮ้ย โอ้โหไอ้ห่า ตื่นตื่น สิบโมงแล้ววิ่งงาน
เฮ้ยโรเดือนหน้าไหม
เฮ้ย ได้รอเดือนไหน สงสัยเมื่อคืนหนักครับทอทงเลย ตื่นสายเลย
ไม่ตื่น
ตื่นแล้ว แต่มันยังไม่ลุกแค่นั้น
คุยกับเมีย
ไปไปคืนแล้วนะฮีโน่เอฟซีอื่นมานอนเป็นเพื่อนเด้
กาดบัตรเรียว
ฮะ
กาดปนาวะ
ไม่กล้ามาแล้ว ก็เล่นหลอกล้อนกันเนาะคืนนั้น
เนี่ย
กัดเรือเลย
เกี่ยวบ่
ซอยเน้นๆนะพี่ซอยเน้นๆ คืนไปเที่ยวไหนมา เที่ยวไหนมาเมื่อคืนน่ะ ฮะ ยาไม่ชวนพี่เลยวะ
อ่า
ได้ไปแต่ใครก็ได้ไปแต่ใครเนาะ
อืมไปใครมันก็ไม่ได้ไปนะ
อืม อืมไอ้คนไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไป <laughs>
พี่เดี๋ยวผมซื้อเบียร์ให้ โทรหาร้านครับ
พอมัน
เข้ามาถึงบอกก็
เบียร์อยู่ร้านคาราโอเกะมี
นี่ก็เมนูผัดผักใส่เนื้อ
ยังอีกยังไม่หยุดพูดอีก
ยางยางยาง
จบคลิปแค่นี้นะครับ
ยาง โอ้ยพี่ต้อมเอ้ยรอน็อตก่อนก็ได้
มันเหย
ฮะ ใส่ไม่ได้พี่ใส่ทำไมถอดทิ้งไปงั้น รอน็อตก่อน
แต่มันมาก็ใส่ไม่ได้
อ๋อแล้วพี่ยกใส่ทำไมรู้ว่าใส่ไม่ได้
พอจะวัดรู้ว่ามันใส่มันจะต้อง
ทำไม
ฝุ่นวะ
ขาขามันอันนี้บ่
น็อตมันเข้าไม่ถึงมันทนน็อตทนมาฝุ่นวะ
เรายันเอาก็ได้ตัว
เป็นอะไรตัวน็อตไม่ถึง
นี่ไหม นี่ท่านี่โจรได้นี่นี่ นี่
ถ้าไปมันก็ไม่ถึงดูว่าห่างเป็นนิ้วอ่ะ เห็นไหม
ทำไม แล้วทำไมข้างนู้นมันถึง
ไม่ถึงทางนู้นก็ไม่ถึงน็อตก็ไม่ถึงนะ
เออว่ะ
ทำไมกันชนมันเป็นงี้วะ
ก็มันไม่ใช่ของมันเนาะ มันไม่ใช่ติดกับรถว่าใครมาเหยียบขวดแตกเดินบาดขาเลยนี่ เนี่ย
ทุ่งหลังขับรถเหยียบที
ขวดเบียร์ด้วย เฮ้ยน่ากลัวแบบนี้ นี่ครับต้มหมอความได้กันชนมาครับแต่ว่าใส่ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร กันชนนี้ก็ไม่แพงนะครับกันชนตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ ถอดบังฝุ่นออก แล้วค่อยใส่ใหม่ อู้ถ้ามันอยู่สูงอย่างเงี้ยมัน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 ไม่ตะเกาะง่ายหรอกพี่ผมอะ
เอาหรอกมันอยู่เกินมันอยู่เกิน เหล็กของคุณนะ
เออเต็มไว้เลย นี่ ได้เหมือนกัน
เอ๊ะอันเก่ามันก็ทรงเดียวกันนี่นะแต่ทำไมนั้นอันนั้นมันใส่
มัน น็อตมันยาวเปล่า อันเก่าไฟมันแลบไหมล่ะไฟเนี่ย
เสมอพอดีอ่ะ เสมอพอดี
นี่มันโค้งเกินหรือเปล่า
น่าจะ
มันดัดได้ไหมทีนี้เราลองเอามากดดูก่อน ดอกวันยังสกด ว้าขวดแตกเยอะใช่ปะ
ลองดู
เกิดปัญหาแล้วครับซื้อมาแต่ใช้ไม่ได้ พี่ใส่ผิดข้างวะ
มี ครับ จะใส่ท่าไหนอีก
ยกพลิกไง ซื้อมาเมื่อคืนนะครับเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ